สวัสดีครับทุกคน Bearzeed Cooking Show กลับมาแล้วนะครับ วันนี้มากับเมนูข้าวผัดซีอิ๊วหอมแดง ราดด้วยไข่ข้นอร่อยๆครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับว่าทำยังไงกัน ขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับ ให้เราใส่พริกกับกระเทียมตำลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความแซ่บให้กับข้าวผัดของเราครับ และตามด้วยพระเอกของเรานั่นก็คือหอมแดงนะครับ เป็นหอมแดงหั่น เอามาทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะครับ ถ้ารู้สึกว่าไฟมันแรงไปก็เบาลงนิดนึงนะ เดี๋ยวหอมแดงมันจะไหม้ได้นะครับ ทำการผัดไปจนกว่าหอมแดงจะนิ่มตัวลงนิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ข้าวสวยลงไป วันนี้ผมใช้เป็นข้าวสวยที่หุงใหม่ๆเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ข้าวสวยแช่เย็นนะ จากนั้นทำการปรุงรสด้วยซีอิ๊วหวานนะครับ น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ จากนั้นก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปผัดมาให้สีของข้าวเนี่ยสวยเป็นสีน้ำตาลเสมอกันเลยนะครับ อยากจะบอกว่าพอใส่ซีอิ๊วลงไปแล้วเนี่ยกลิ่นหอมยั่วน้ำลายมากๆเลยนะครับ นี่เพื่อนๆครับ สีของข้าวก็เริ่มที่จะสวยเสมอกันแล้วนะครับ ผัดเคล้าไปเคล้ามาแบบนี้ได้เลยนะครับ จะบอกว่าวันนี้ข้าวค่อนข้างเรียงตัวกันเป็นเม็ดสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ข้าวผัดของเราใช้ได้แล้วนะครับ อ่า เตรียมตักเสิร์ฟใส่จานได้เลย โอ้โห ควันลอยขึ้นมากลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นมื้อเย็นของผมนะ ผมทำไว้ตอนประมาณหกโมงเย็นนะครับ ทำไว้กินเป็นมื้อเย็นมื้อค่ำนะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำไข่ข้นกันนะครับ ไข่ข้นของผมใช้ไข่ไก่สองฟองครับ แล้วเราก็ใส่ซอสปรุงรสลงไปเล็กน้อยนะ ไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราปรุงรสในข้าวไปแล้วนะครับ เราก็ใส่เพื่อให้ตัวเนื้อไข่เนี่ยมีรสชาติ จากนั้นตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไป เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ ให้ใส่ไข่ไก่ลงไปได้เลยนะครับ เป็นไข่ที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นก็ทำการทอดให้เป็นลักษณะไข่ข้นนะครับ เพื่อนๆ ใช้ตะหลิวเนี่ยคนไปคนมาให้เป็นลักษณะย่นๆนะครับ ใครที่ไม่เคยทำไข่ข้นลองดูตามผมไปได้เลยนะครับ ดูในคลิปตามไปได้เลย นี่ก็จะเป็นลักษณะย่นๆแบบนี้นะครับ อ่า เมื่อได้แล้วก็เอามาตัก ก็ตักราดไปบนข้าวแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่แล้วผมก็ ตกแต่งด้วย ผักชีฝรั่งนะครับ จริงๆใครไม่ชอบผักชีฝรั่งชอบเป็นผักชีไทยก็สามารถใช้ได้เลย และราดด้วยซอสมะเขือเทศนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆกับเมนูข้าวผัดซีอิ๊วหอมแดงไข่ข้นนะครับ เพื่อนๆลองไปทำตามดูได้เลยนะ ทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ